ตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง หลังจากนั้นไม่นานเจี้ยนเฉินก็ฟื้นขึ้นมาในที่สุดเขารู้สึกตัวว่ากำลังนอนหลับอยู่บนเตียงนุ่มๆเขาจึงสำรวจบริเวณรอบๆตัวเขาเขาพบเพียงว่าเขาอยู่ในห้องที่ได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราหญิงสาวอายุสิบกว่าปีนั่งสลึมสลืออยู่บนเก้าอี้ ใช้เวลาสักครู่เพื่อตรวจดูบาดแผลเจี้ยนเฉินก็ตระหนักว่าสภาพภายในร่างกายของเขานั้นอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสมีรูขนาดเท่าผลวอลนัทจากการที่จระเข้หลังดาบแทงผ่านหน้าอกของเขาด้วยกระดูกสันหลังใบมีดและกระดูกในหน้าอกของเขาก็เกือบจะเป็นผงก็ต้องขอบคุณมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวแม้แต่อวัยวะภายในของเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเนื่องจากบางส่วนของพวกมันเริ่มฉีกขาด เจี้ยนเฉินหายใจเข้าลึกๆอย่างช้าๆด้วยบาดแผลที่ร้ายแรงเช่นนี้จะต้องใช้เวลาหลายสิบวันในการรักษาตัวเองแม้จะใช้ยาที่มีคุณภาพสูงสุดตอนนี้เขาไม่ต้องการเปิดเผยความจริงที่ว่าเขาสามารถควบคุมพลังเซียนธาตุแสงได้นั่นหมายความว่าไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้ อาท่านฟื้นแล้วทันใดนั้นหญิงสาวที่ดูง่วงนอนก็รู้ว่าเจี้ยนเฉินฟื้นขึ้นมาและร้องออกมาอย่างมีความสุขทันทีก่อนที่เจี้ยนเฉินจะพูดอะไรนางก็พูดต่อไปว่าคุณชายโปรดรอสักครู่ข้าจะไปแจ้งนายท่าน ด้วยเหตุนี้ความเหนื่อยล้าบนใบหน้าของนางก็หายไปทันทีเมื่อนางวิ่งออกจากประตู สามารถได้ยินเสียงฝีเท้าของหยุนหลีและผู้บัญชาการเต้าหลีเข้ามาทันทีอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าน้องเจี้ยนเฉินเจ้าฟื้นขึ้นมาเร็วมากนี่เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายของข้าทูตอาวุโสทั้งสองท่านบอกข้าว่าเจ้าจะฟื้นขึ้นมาในอีกสองหรือสามวันแต่นี้มันยังไม่ได้ครึ่งวัน หยุนหลีหัวเราะเมื่อเห็นว่าหยุนหลีเข้ามาเจี้ยนเฉินก็ตระหนักว่าเขาต้องอยู่ในจวนเจ้าเมือง น้องเจี้ยนเฉินคราวนี้เราสามารถปกป้องเมืองเวกจากคลื่นสัตว์อสูรต้องขอบคุณเจ้ามากหยุนหลีพูดด้วยความยินดี เมื่อเห็นสีหน้าที่ผ่อนคลายของหยุนหลีและผู้บัญชาการเต้าหลีเจียนเฉินก็ถามไม่ได้ว่าท่านเจ้าเมืองหยุนหลีสถานการณ์ในเมืองเวกเป็นอย่างไรบ้าง อัญญประกาศคู่ห้าห้าน้องเจี้ยนเฉินหลังจากสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามถูกฆ่าตายในที่สุดสัตว์อสูรตัวอื่นๆก็หมดกำลังใจที่จะต่อสู้เมืองเวกปลอดภัยแล้วเสียงหยุนหลีดังขึ้นพร้อมกับสียงหัวเราะขณะที่ยิ้มอย่างร่าเริงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เมื่อได้ยินดังนั้นเจี้ยนเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันทีผลลัพธ์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามตัวจะปรากฏตัวขึ้นแต่จำนวนผู้เสียชีวิตในครั้งนี้นับว่าน้อยที่สุดนับตั้งแต่การก่อตั้งเมืองเวกหยุนหลีรายงาน น้องเจี้ยนเฉินตอนนี้เจ้าควรพักผ่อนบนเตียงเราได้ว่าจ้างเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงสองสามคนจากเมืองอื่นๆเพื่อช่วยรักษาเจ้าและทูตอาวุโสทั้งสองคนดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง เจี้ยนเฉินพยักหน้าโดยไม่ได้พูดอะไรสักคำด้วยเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงมาที่นี่เพื่อรักษาบาดแผลของเขาการบาดเจ็บของเขาจะหายได้เร็วกว่าที่คิด หยุนหลีไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้นและออกจากห้องทันทีตอนนี้ตั้งแต่เมืองเวกเพิ่งผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่ยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมาก ในวันที่สองหยุนหลีได้นำชายสวมเสื้อคลุมสีขาวเข้ามาในห้องที่เจี้ยนเฉินอยู่ น้องเจี้ยนเฉินเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงมาถึงแล้วโปรดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาในการรักษาบาดแผลของเจ้าด้วยวิธีนี้แผลของเจ้าจะหายเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หยุนหลีพูด เจี้ยนเฉินที่พักฟื้นค่อยๆลืมตาของเขาเพื่อตรวจดูเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงบุคคลนั้นดูเหมือนจะมีอายุสามสิบปีและสวมเสื้อคลุมสีขาวซึ่งคลุมร่างที่อ่อนแอของเขาข้างหลังเขามีชายที่ดูแข็งแรงสองคนที่ดูเหมือนจะมีความแข็งแกร่งของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษวิธีที่พวกเขายืนอยู่ด้านหลังเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นผู้คุ้มกัน ใต้เท้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงชายผู้นี้คือน้องเจี้ยนเฉินหยุนหลีพูดอย่างสุภาพต่อเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงมีความสามารถในการใช้พลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะทำให้สถานะของพวกเขาในทวีปเทียนหยวนค่อนข้างน่าเกรงขามแม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงที่ต่ำกว่าก็มีระดับความสำคัญเดียวกันกับเซียนปฐพี เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงที่สวมชุดสีขาวมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเช่นนั้นเจ้าคือเจี้ยนเฉิน นั่นคือนามของข้าใต้เท้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงตามตัวอย่างของหยุนหลีเจี้ยนเฉินได้พูดกับเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงด้วยน้ำเสียงที่แสดงความนับถือ ข้าเคยได้ยินข่าวลือว่าคุณชายเจี้ยนเฉินสังหารสัตว์อสูรระดับห้าสามตัวด้วยวัยของคุณชายเจี้ยนเฉินขณะที่ยังเด็กก็มีความแข็งแกร่งเช่นนี้นี่จึงเป็นความสำเร็จที่น่าตกใจอย่างแท้จริงเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงยิ้ม ใต้เท้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงข้าสามารถบอกได้ว่าท่านที่เคยได้ยินนั้นเป็นเพียงข่าวลือครึ่งหนึ่งเป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านไม่ได้ยินเกี่ยวกับท่านทูตทั้งสองซึ่งอยู่ระดับเซียนปฐพี เจี้ยนเฉินพูดเบาๆเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงยิ้มโดยไม่ได้พูดสักคำเดียวมือทั้งสองของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงยกขึ้นและเขาหลับตาอย่างช้าๆก่อนที่จะมีแสงเจิดจ้าปรากฏขึ้นมาจากในมือของเขาในที่สุดก็เผยให้เห็นลูกบอลสีขาวขุ่น ด้วยสีน้ำนมที่เพิ่มขึ้นจนกลายเป็นประกายระยิบระยับเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงก็ค่อยๆกดลงไปที่หน้าอกของเจี้ยนเฉินทันใดนั้นพลังเซียนธาตุแสงก็หายเข้าไปในหน้าอกของเขาและรักษาแผลให้หายอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินขมวดคิ้วอย่างช้าๆเขารู้สึกว่าการควบคุมพลังเซียนธาตุแสงของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงนั้นไม่ดีเท่าของเขาเมื่อเจี้ยนเฉินควบคุมมันเขาก็ทำเช่นนั้นด้วยความเร็วที่เร็วกว่าและลูกบอลพลังเซียนของเขาก็ยังเข้มข้นกว่าแน่นอนว่ามันจะไม่ได้ดูเรียบง่ายและดูอ่อนแอเหมือนที่เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงทำและเขาอาจต้องใช้เวลารักษาตัวเองเพียงแค่สามชั่วยามเท่านั้นโดยการให้เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงรักษาเขามันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเจ็ดชั่วยาม เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงคนนี้พยายามที่จะเลี้ยงไข้หรือไม่ หรือความสามารถของเขาค่อนข้างจำกัดเจี้ยนเฉินพึมพำกับตัวเองอย่างลับๆในช่วงเวลานี้เขาอดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าเขาจะสามารถควบคุมพลังเซียนธาตุแสงได้ดีกว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงคนนี้หรือไม่ อีกครึ่งชั่วยามต่อมาแสงที่หน้าอกของเจี้ยนเฉินก็เริ่มจางหายไปอย่างช้าๆเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงดึงมือของเขาออกมาแล้วพูดว่าคุณชายเจี้ยนเฉินอาการบาดเจ็บภายในของเจ้าค่อนข้างร้ายแรงในขณะนี้ข้าไม่สามารถรักษาท่านให้หายดีได้ในการรักษาเพียงครั้งเดียวข้าจะต้องใช้เวลามากขึ้นเมื่อถึงตอนนั้นเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงได้นั่งลงขัดสมาธิอยู่ไม่ไกลและเริ่มฟื้นจิตวิญญาณที่เขาใช้หมดไปชายอีกสองคนยืนนิ่งๆอยู่ข้างๆเขาเพื่อปกป้องเขา ดูเหมือนนะว่าความสามารถของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงคนนี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับของข้าหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามเขาก็ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปเจี้ยนเฉินบ่นพึมพำในเวลาเพียงสองวันที่ผ่านมากับเจี้ยนเฉินได้รับการเยียวยาอย่างช้าๆจากแสงสีขาวของพลังเซียนธาตุแสงเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงกุมมือของเขาไว้ที่หน้าอกของเจี้ยนเฉินด้วยความอ่อนเพลีย เอาละคุณชายเจี้ยนเฉินอาการบาดเจ็บภายในของเจ้าหายดีแล้วเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงยิ้ม เจี้ยนเฉินลุกขึ้นจากเตียงทันทีเหยียดแขนขาของเขาใต้เท้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงความสามารถของท่านนั้นยากเกินอย่างถึงจริงๆหากข้าต้องรักษาตัวเองคงใช้เวลานับสิบวันนั้นแต่ท่านใช้เวลาเพียงสองวันทั้งหมดนี้เป็นเพราะการรักษาของท่าน ได้ยินดังนั้นสีหน้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงแสดงความภาคภูมิใจก่อนพูดอย่างสุภาพโชคไม่ดีความสามารถของข้ายังน้อยอยู่หากเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงระดับสูงการบาดเจ็บประเภทนี้จะต้องใช้เวลาเพียงครึ่งวันในการรักษา หัวใจของเจี้ยนเฉินเต้นแรงในขณะที่เขาได้ยินว่าใต้เท้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงท่านเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง เป็นเรื่องธรรมดาเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงผงกหัวเช่นเดียวกับนักสู้แม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงก็ได้รับการจัดอันดับเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงที่มีระดับต่ำจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงระดับสูงสามารถปลูกถ่ายแขนขาและบางคนก็สามารถนำคนกลับจากความตายหรือแม้กระทั่งอดีต อัญประกาศคู่แล้วเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงเหล่านี้มีการจัดระดับความแข็งแกร่งหรือไม่ เจี้ยนเฉินยังคงถามอย่างต่อเนื่องด้วยความทึ่งผู้รักษาหัวเราะเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงแบ่งออกเป็นเก้าระดับดังเช่นเซียนสายต่อสู้แต่ไม่มีแบบแผนการตั้งชื่อเช่นนั้นอันดับที่ต่ำที่สุดคือเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงระดับหนึ่งและระดับสูงสุดคือเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงระดับเก้าเนื่องจากเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงพึ่งพาพลังวิญญาณของพวกเขาจึงยากที่จะพัฒนาอีกต่อไปเท่าที่ข้ารู้เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงที่มีระดับสูงสุดในทวีปเทียนหยวนนั้นอยู่ที่ระดับหกเท่านั้นทุกคนที่อยู่เหนือกว่าระดับนั้นถูกกล่าวถึงในตำนานเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นใต้เท้าเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงอยู่ในระดับไหน อัญประกาศคู่การฝึกฝนของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงนั้นยากกว่าการฝึกฝนของเซียนสายต่อสู้มาก เจ้าสามารถใช้แกนสัตว์อสูรเพื่อพัฒนาตัวเอง แต่พวกเราเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงได้แต่พึ่งพาตนเองเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเราเพื่อเสริมสร้างร่างกายของเรา ดังนั้นในปัจจุบันแม้ว่าข้าจะฝึกฝนมา สามสิบ ปีแล้วแต่ข้าก็อยู่ที่เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงระดับสามเท่านั้น เจี้ยนเฉินมีความเข้าใจอย่างละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของชายคนนี้ เจี้ยนเฉินสามารถเดาได้ว่าความสามารถของเขาเองนั้นต้องอยู่ในระดับที่สี่ขึ้นไป หลังจากนั้นชายผู้นั้นไม่ได้อยู่ในห้องนานเกินไป เขาได้ไปเตรียมตัวเพื่อรักษาทูตทั้งสองต่อไปในเร็วๆนี้หลังจากที่การฟื้นฟูอย่างเต็มที่ของเขาเฉินเจี้ยนตัดสินใจที่จะออกจากจวนเจ้าเมืองแม้จะหยุนหลีปรารถนาให้อยู่ต่ออย่างจริงใจ บนท้องถนนทหารรับจ้างจำนวนมากที่กำลังเดิน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะที่พูดถึงสัตว์อสูรระดับห้าซึ่งมีถึงสามตัวในครั้งนี้ดังนั้นข่าวสารเพียงเล็กน้อยจึงได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ข้าได้ยินมาว่าทูตสองคนระดับเซียนปฐพีมาที่เมืองเวกของเรา ทูตทั้งสองนั้นฆ่าสัตว์อสูรทั้งสามตัวในระดับห้าอย่างแน่นอน นั่นยังไม่แน่นอนข้าเห็นคนสามคนกำลังต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับห้าหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหนุ่มอายุประมาณยี่สิบปีสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามตัวนี้ถูกฆ่าตายโดยเด็กคนนี้ข้าเห็นสิ่งนี้ด้วยตาของข้าเอง วัวโง่ดวงตาของเจ้าต้องฝ้าฟางเป็นแน่เด็กหนุ่มจะสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามตัวได้อย่างไร นั่นไม่น่าเชื่อเจ้าทุกคนต้องไม่เชื่อเช่นนั้นข้ากล้าพูดว่าสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามตัวถูกสังหารโดยทูตทั้งสองคนนอกเหนือจากทูตเมืองเวกของเรายังไม่มีใครที่สามารถเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรระดับห้า เหลวไหลข้าเห็นเด็กคนหนึ่งพุ่งทะยานขึ้นต่อสู้กับมนุษย์วานรเกล็ดเขียวก่อนที่จะใช้กระบี่แทงเข้าที่หัว เสียงดังถล่มบนท้องถนนดังขึ้นและดังขึ้นทุกคนยังคงพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อของสัตว์อสูรระดับห้า เมื่อได้ยินการสนทนานี้เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะขณะที่เขาเดินไปยังพื้นที่ของตระกูลโค ตอนที่สองร้อยห้าสิบครอบครองขุมทรัพย์ของสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสองตัว เมื่อมาถึงตระกูลโคเจี้ยนเฉินเดินผ่านประตูโดยไม่ถูกขัดขวางขณะที่ยามเรียกเขาด้วยความเคารพ เจี้ยนเฉินเดินต่อไปยังที่กลุ่มทหารอัคนีอยู่มีคนน้อยมากที่เคลื่อนไหวและไม่ไกลออกไปก็มีเสียงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานดังให้ได้ยินอยู่ หัวหน้าหัวหน้าทันทีที่พวกเขาเห็นเจี้ยนเฉินเดินเข้ามาสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีหลายคนก็พยายามลุกขึ้นมาเพื่อทักทายเขาด้วยน้ำเสียงที่ให้ความเคารพมากกว่าแต่ก่อนในช่วงคลื่นสัตว์อสูรเจี้ยนเฉินได้ฆ่าสัตว์อสูรระดับสี่จำนวนมากที่เกือบจะฆ่าพวกเขาดังนั้นจึงได้ช่วยชีวิตสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีจำนวนมากรวมถึงได้แก้แค้นให้กับผู้ที่เสียชีวิต หัวหน้าท่านกลับมาแล้ว ชิงเฟิง โม่เทียน ชาคัส เต้าคังและเซตล้วนออกมาจากภายในลานเพื่อทักทายเจี้ยนเฉิน แต่ละคนมีบาดแผลเล็กน้อยในร่างกายของพวกเขาและผ้าพันแผลที่พันรอบแผลของพวกเขายังคงมีคราบเลือดไหลซึมออกมา ทุกคนค่อยๆออกมาทักทายเขาเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างโล่งอกเนื่องจากเขาไม่เห็นบาดแผลสาหัสในตัวของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งห้าทั้งห้าคนเหล่านี้เป็นเสาหลักของทหารรับจ้างอัคนีและเป็นเป้าหมายของสมาชิกเกือบทุกคนในนั้นแน่นอนว่าเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียพวกเขา พวกเราบาดเจ็บล้มตายมากหรือไม่เจี้ยนเฉินถามทั้งห้าคนจำนวนผู้เสียชีวิตไม่มากอย่างที่คาดพี่น้องของเราทั้งหมด ยี่สิบ คนสูญเสียชีวิตพวกเขา แปด คนเป็นระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพี่น้องของเราอีก หกสิบ คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกันชายคนหนึ่งรายงาน นั่นไม่เลวร้ายอย่างที่คาดไว้มันดีเจี้ยนเฉินผ่อนคลายก่อนที่จะเปิดเข็มขัดมิติของเขานี่คือเหรียญม่วง หนึ่งพัน เหรียญเอาไปซื้อยาที่จำเป็นเพื่อรักษาพี่น้องของเราและมอบเงินที่เหลือให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต เราขอบคุณหัวหน้าอัญประกาศคู่จากการกระทำของเจี้ยนเฉินเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งห้าคนและสมาชิกคนอื่นๆก็เริ่มเคลื่อนไหวพลันสีหน้าของพวกเขาก็สว่างไสวไปด้วยอารมณ์ที่ยินดีขณะที่พวกเขาขอบคุณเขา ภายในหมู่ทหารรับจ้างในขณะที่พวกเขาจำนวนมากที่เป็นเด็กกำพร้ามีเพียงพวกเขาอีกจำนวนหนึ่งที่มีพ่อแม่ผู้สูงอายุหรือภรรยาและลูกพวกเขาหลายคนเสี่ยงชีวิตของพวกเขาในทวีปเทียนหยวนเพื่อพัฒนาตนเองและหาเลี้ยงครอบครัวของพวกเขาพวกเขาเป็นแกนหลักของครอบครัวและเป็นแหล่งรายได้เดียวด้วยการตายของคนผู้หนึ่งนั่นหมายความว่าครอบครัวของพวกเขาจะไม่มีทางทำมาหากินและถูกบังคับให้มีชีวิตที่ยากลำบากการกระทำของเจี้ยนเฉินทำให้ทุกคนอยู่ที่นั่นเต็มไปด้วยความซาบซึ้งด้วยเหตุนี้ทหารรับจ้างจำนวนมากจึงตัดสินใจที่จะติดตามเจี้ยนเฉินในอนาคต อาจกล่าวได้ว่าการกระทำของเจียนเฉินนี้ซื้อใจของทุกคน อีกสองวันต่อมาหยุนหลีและผู้คุ้มกันสองคนมาถึงตระกูลโค่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในลานเล็กๆที่เจี้ยนเฉินอยู่ น้องเจี้ยนเฉินหลังจากเตรียมพร้อมสำหรับสองวันที่ผ่านมาแกนอสูรจากคลื่นสัตว์อสูรได้ถูกรวบรวมทั้งหมดจากผลงานของเจ้าของที่อยู่ในเข็มขัดมิตินี้เหมาะสำหรับเจ้าด้วยสิ่งนั้นหยุนหลีมอบเข็มขัดมิติให้เจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินมองเข้าไปในเข็มขัดมิติเห็นกองแกนอสูรกองใหญ่มีแกนอสูรระดับสี่มากมายแต่สิ่งที่ทำให้เจี้ยนเฉินประหลาดใจมากที่สุดก็คือมันมีแกนอสูรระดับห้าสองอัน มีแกนอสูรระดับสามรวมสี่ร้อยอันแกนอสูรระดับสี่จำนวนหนึ่งร้อยอันและแกนอสูรระดับห้าอีกสองอันหยุนหลีอธิบายหลังจากยื่นให้เขา ท่านเจ้าเมืองแน่นอนว่าการแบ่งแกนอสูรนั้นมากเกินไปสำหรับข้าหนึ่งในสี่ของแกนอสูรที่นี่อยู่ในระดับสี่และยังมีแกนอสูรระดับห้าถึงสองอันการแบ่งของเช่นนี้จะทำให้หลายคนต้องขมขื่นอย่างแน่นอนมันก็มีเหตุผลที่จะบอกว่าควรจะมอบแกนอสูรระดับห้าให้กับทูตอาวุโสทั้งสองคนแม้จะถูกล่อลวงโดยแกนอสูรระดับห้าทั้งสองอันเจี้ยนเฉินก็รู้ว่าในพวกเขาสามคนถ้ามีเพียงคนเดียวที่จะได้รับคนอื่นสองคนจากทูตทั้งสองจะไม่พอใจกับการตัดสินใจเช่นนี้แกนอสูรระดับห้าเป็นสมบัติที่หายากแต่เจี้ยนเฉินไม่ต้องการที่จะล่วงเกินเซียนปฐพีทั้งสองคน น้องเจี้ยนเฉินการแบ่งของแบบนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับเจ้าเช่นกันเจ้ามีส่วนร่วมอย่างมากกับปรากฏการณ์คลื่นสัตว์อสูรแม้ว่าเจ้าจะเก็บรวบรวมครึ่งหนึ่งของแกนอสูรระดับสี่ทั้งหมดก็จะไม่มีใครบ่นเพราะนอกเหนือจากสัตว์อสูรที่ถูกฆ่าโดยปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรส่วนที่เหลือของพวกมันถูกฆ่าตายโดยน้องเจี้ยนเฉินเนื่องจากการกระทำของเจ้าในการรับมือกับพวกมันพี่น้องของเราหลายคนได้รับการช่วยชีวิตและสำหรับแกนอสูรระดับห้านี่คือสิ่งที่ทูตอาวุโสทั้งสองต้องการหยุนหลีอธิบาย ห้าห้าน้องเจี้ยนเฉินแกนอสูรเหล่านี้เป็นของเจ้าดังนั้นอย่าพยายามส่งคืนเลยก็แค่ยอมรับมันทันทีที่เสียงหัวเราะของเขาจบลงคาตาต้าและคาตาเฟยซึ่งสวมเสื้ออคลุมสีขาวได้เข้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมกับคาตาต้าที่พูดอย่างอ่อนโยน ในช่วงเวลาสองวันที่ผ่านมาคาตาต้าและคาตาเฟยได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็วด้วยเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงและความสามารถในการรักษาของพวกเขาเอง น้องเจี้ยนเฉินแม้ว่าเจ้าจะได้แกนอสูรระดับห้าสองอันแต่เราก็รู้สึกว่ามันยังน้อยเกินไปท้ายที่สุดมือสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามถูกฆ่าตายด้วยมือของเจ้าหากไม่ใช่เพราะเจ้าแล้วเราทั้งคู่ก็จะไม่สามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับห้าได้แอและมันอาจจะหนีไปได้แม้ว่าจะได้แกนอสูรระดับห้าเพียงอันเดียวแต่นั่นก็เป็นกำไรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วคาตาต้าพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆและรอยยิ้มที่ใจดี ถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกับสิ่งนี้ข้าก็จะยอมรับเจี้ยนเฉินยิ้มแม้แต่เจี้ยนเฉินก็ยังต้องการแกนอสูรระดับห้าเพราะความเหนือล้ำกว่าแกนอสูรระดับสี่ซึ่งมีช่องว่างเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณขนาดใหญ่ระหว่างทั้งสองในขณะที่แกนอสูรระดับห้าหนึ่งอันนั้นเหนือกว่าแกนอสูรระดับสี่อย่างน้อยสิบอัน น้องเจี้ยนเฉินข้ายังยินยอมที่จะมอบซากของสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามให้กับเจ้าข้าไม่รู้ว่าเจ้าวางแผนที่จะจัดการกับพวกมันอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการส่งพวกมันไปยังโรงประมูลหรือเพื่อการใช้งานส่วนตัวของเจ้าเองคาตาต้าหัวเราะ ดวงตาของเจียนเฉินทอประกายดุร้ายในขณะที่เขาพูดว่าข้าจะเอาซากของราชาพยัคฆ์ขนทองสำหรับซากของมนุษย์วานรเกล็ดเขียวนั้นท่านทูตสามารถรับไปได้อย่าลืมว่าถ้ามันไม่ใช่เพราะโอกาสที่ท่านมอบให้กับข้าข้าจะไม่สามารถฆ่ามนุษย์วานรเกล็ดเขียวได้ เมื่อได้ยินดังนั้นคาตาต้าและคาตาเฟยต่างก็มีความยินดีบนใบหน้าของพวกเขา เช่นนั้นเราจะรับเอาร่างของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียว ด้วยสิ่งนี้คาตาต้าไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการรับเอาซากไป ซากของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวนั้นเป็นสิ่งที่เขาต้องการและเดิมเขาวางแผนจะซื้อซากจากเจี้ยนเฉินด้วยเงิน อย่างไรก็ตามตอนนี้เจี้ยนเฉินได้มอบซากให้เขาโดยไม่คาดคิด ดังนั้นเขาก็ยินดีที่จะยอมรับมัน จากทั้งสามซากมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวเป็นซากที่มีคุณภาพสูงสุดเนื่องจากมันเป็นสัตว์อสูรระดับห้าในวัฏจักรที่ห้าเป็นอย่างน้อยพลังระดับนี้แข็งแกร่งกว่าทั้งคาตาต้าและคาตาเฟย ดังนั้นราคาจะสูงกว่าของราชาพยัคฆ์ขนทองและจระเข้หลังดาบ หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินและคาตาต้าก็เริ่มคุยกัน มีรอยยิ้มกว้างขวางบนใบหน้าของคาตาต้าที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจเมื่อพูดคุยกับเขา ส่วนคาตาเฟยนั้นตรงกันข้ามเขามีสีหน้าที่เรียบเฉย นั่งข้างๆด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่าเขาเกือบจะเหมือนรูปปั้นและไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว น้องเจี้ยนเฉินพรุ่งนี้คาตาเฟยและข้าจะออกจากเมืองเวกเพื่อกลับไปยังเมืองเทียนหลงของเรา เมื่อเจ้ามาที่เมืองเทียนหลงของเรา เจ้าควรไปที่จวนของท่านเจ้าเมืองเพื่อตามมาหาพวกเรา หากเจ้าเจอปัญหาใดๆที่นั่นโปรดบอกชื่อของพวกเราหลังจากนั้นข้าเชื่อว่าจะไม่มีใครกล้าสร้างปัญหากับเจ้า หลังจากการสู้รบคาตาต้ามีความประทับใจในความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉิน เขาได้ฆ่าสัตว์อสูรระดับสี่อย่างกับมดและฆ่าราชาพยัคฆ์ขนทองระดับห้าด้วยการโจมตีเพียงกระบี่เดียวจากนั้นก็โจมตีอีกครั้งหนึ่งต่อจระเข้หลังดาบจนหัวแตกและตายตก ใครก็ตามที่เคยเห็นการต่อสู้จะไม่มีคำพูดใดๆแม้ในขณะที่เซียนปฐพีคาตาต้าและคาตาเฟยไม่กล้าที่จะทดลองและก้าวร้าวต่อเจี้ยนเฉิน ดังนั้นพวกเขาจึงปฏิบัติต่อเขาอย่างเท่าเทียมกันและพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่สุภาพกับเขา แน่นอนถ้าข้าเจอปัญหาข้าจะจดจำคำพูดของท่าน เจี้ยนเฉินยิ้มอย่างสุภาพด้วยความกตัญญู อย่างรวดเร็วคาตาต้าและคาตาเฟยทั้งคู่ออกจากลานไปทิ้งไว้เพียงหยุนหลีและเจี้ยนเฉินที่อยู่เบื้องหลัง น้องเจี้ยนเฉินเจ้ามีคำถามอื่นอีกหรือไม่ หยุนหลีถามอย่างสุภาพ ท่านหยุนหลีท่านนี้มีสิ่งหนึ่งที่ข้าหวังว่าท่านจะช่วยข้าได้ ท่านช่วยหาคนให้ข้าได้หรือไม่ เจี้ยนเฉินรีบพูดธุระทันที ฮ่าฮ่าไม่มีปัญหาข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่น้องเจี้ยนเฉินต้องการที่จะค้นหา แต่ตราบใดที่พวกเขาอยู่ในเมืองเวกแล้ว ข้าจะพลิกทั้งเมืองเพื่อตามมาหาพวกเขา หยุนหลีหัวเราะ หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินมอบชื่อและลักษณะของเคนดันและสมาชิกที่ตายไปให้กับหยุนหลีก่อนที่จะพูดว่า ท่านหยุนหลีท่านจะหาครอบครัวของพวกเขาให้ข้าได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ หยุนหลีขมวดคิ้ว น้องเจี้ยนเฉินข้อมูลเหล่านี้น้อยเกินไปหากต้องการลองค้นหาจากข้อมูลนี้อาจเป็นเรื่องยาก แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ข้าจะดูแลและค้นหาทั่วทั้งเมืองอย่างลับๆไม่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ข้าจะหาคำตอบตราบใดที่พวกเขาอยู่ในเมืองเวกแล้วข้าจะทำอะไรบางอย่างได้อย่างแน่นอน เจี้ยนเฉินพยักหน้าอย่างเงียบๆตอนนี้ข้าแค่หวังว่าพวกเขาจะอยู่ในเมืองเวกไม่อย่างนั้นทวีปที่กว้างใหญ่ข้าจะไปหาพวกเขาได้ที่ไหนมันเป็นความอัปยศที่ลุงเคนดัลตายอย่างรวดเร็วทำให้ข้ามีข้อมูลเล็กน้อยเขาไม่ได้บอกข้าว่าครอบครัวของเขาอยู่ที่ไหนมิฉะนั้นข้าจะไม่มีปัญหาเช่นนี้ น้องเจี้ยนเฉินความสัมพันธ์แบบไหนที่เคนดัลมีกับเจ้าเมื่อเห็นสีหน้าของเจี้ยนเฉินหยุนหลีกอดไม่ได้ที่จะอยากรู้ สีหน้าของเจี้ยนเฉินมืดมนไปครู่หนึ่งลุงเคนดัลเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตข้าและยังเป็นหัวหน้าคนแรกของทหารรับจ้างอัคนีด้วย เป็นเช่นนั้นหยุนหลีพลันเชื่อมต่อจุดต่างๆในทันใดเขาก็ออกจากลานเพื่อเริ่มการสืบสวน ในช่วงบ่ายสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีมาที่ลานบ้านของเจี้ยนเฉินหัวหน้าหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างพิรุณโลหิตต้องการที่จะพบท่าน จากด้านในเจี้ยนเฉินลืมตาของเขาจากสมาธิเขามีจุดประสงค์อะไร ดูเหมือนนะว่าเขาต้องการขอบคุณสำหรับการช่วยชีวิตเขาทหารรับจ้างตอบ บอกเขาว่าเมื่อสองสามวันก่อนทุกคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันทุกคนควรได้รับความช่วยเหลือดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องขอบคุณเจี้ยนเฉินตอบกลับอย่างราบเรียบ ขอรับทหารรับจ้างตอบก่อนจากไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นานทหารรับจ้างอีกคนมาที่ลานของเจี้ยนเฉินหัวหน้าหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างเทพเจ้าสงครามมาที่นี่เพื่อพบท่าน บอกเขาว่าข้ายังคงฟื้นตัวจากบาดแผลของข้าและไม่สามารถออกไปต้อนรับเขาได้ ขอรับหัวหน้าหัวหน้าของทหารรับจ้างพายุมาที่นี่เพื่อพบท่านบอกเขาว่าข้าไม่อยู่หัวหน้ารองหัวหน้าทหารรับจ้างสีน้ำเงินมาที่นี่เพื่อพบท่าน บอกเขาว่าข้าไม่อยู่ หลังจากนั้นวันของเจี้ยนเฉินก็ไม่สงบหัวหน้าทหารรับจ้างจำนวนนับไม่ถ้วนและผู้นำตระกูลหลายตระกูลมาพบเขาดังสายน้ำที่ไม่รู้จบตอนนี้สี่วันที่ผ่านมามีตั้งแต่คลื่นสัตว์อสูรได้สิ้นสุดลงมีคนหลายคนที่มีส่วนร่วมในการต่อสู้ได้ค้นหาว่าใครเป็นผู้เยาว์ที่ได้ช่วยเหลือพวกเขาขณะเดียวกันกับที่ฆ่าสัตว์อสูรระดับห้าทั้งสามตัวผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆอย่าลืมว่าความแข็งแกร่งของในการต่อสู้ของเจี้ยนเฉินนั้นใกล้เคียงกับเซียนปฐพีผู้คนมากมายจึงปรารถนาที่จะสานไมตรีกับเขา เจียนเฉินเดาความตั้งใจพวกเขาได้มานานแล้วดังนั้นเขาจึงปิดประตูและปฏิเสธที่จะพบใครไม่เช่นนั้นเขาจะมีเรื่องยุ่งๆในมือของเขา